สวัสดีค่ะโจค่ะมิสวพีค่ะ
สวัสดีครับแล้วกอล์ฟมิตซู SuperPro นะครับ
ค่ะ วันนี้ก็เหมือนเดิมอีกเช่นเคยค่ะ เราก็กำลังจะพาน้องคนนี้ไปส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะคะ
โอ้โหคันนี้บอกเลยว่าส่งลงแดนไกลนะครับไปใต้กันเลยนะครับ
ใช่ ตัวนี้ไปนครศรีธรรมราชค่ะ
โอ้โหส่งไกลมากเนอะแล้วโปรตัวนี้เด็ดสุดๆเลยนะครับ
ค่ะ ตัวนี้ ลูกค้าเป็นข้าราชการค่ะโจก็เลยมีส่วนลดให้ 45,000 บาท แล้วก็พร้อมกับดอกเบี้ยพิเศษ 1.59% 7 ปีค่ะ
นะครับก็ลูกค้าก็ไม่เน้นแต่งอะไรเนาะก็เดิมๆนะครับ
ใช่ เป็นเดิมๆ
ไม่เอาอะไรมากนะครับ
ตัวนี้เป็น Triton ตอนเดียวนะคะ 4 wheel drive ค่ะ เป็นเกียร์ออโต้ สีเงินแบบนี้ สวยๆ แบบนี้ราคา 711,000 บาทค่ะ
แล้วถ้าสีขาวก็ถูกลง 7,000 บาทนะครับเหลือแค่
ใช่
704,000 บาทด้วยนะถ้าใครสนใจบอกได้เลยนะครับ
704,000 ใช่ค่ะ อันนี้ลูกค้าเดี๋ยวจะเน้นไปแต่งเอง ก็เราก็เลยมีแถมพวกค่าจดทะเบียน แถมกันสาดข้าง แถมกระบะ liner ให้ลูกค้าพร้อมใช้งานค่ะ
ก็พร้อมใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราส่งทางไหนครับเนี่ย
ค่ะ อันนี้นครศรีธรรมราชเนาะ เราส่งทางเทรลเลอร์ค่ะ
โอ้โห
สะดวกปลอดภัยค่ะ แล้วก็ รวดเร็วทันใจด้วยนะ 1-2 วันก็ถึงเลย
ก็ขึ้นเทรลเลอร์ไปเลยนะครับลูกค้าก็รอเนาะเดี๋ยวมีใกล้ถึงเทรลเลอร์ก็จะโทรหาเองเลย
ใช่โทรหานัดทั้งเวลาแจ้งวันแล้วก็นัดสถานที่รับนะคะ
โอเคนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะได้ทำการติดตั้ง
ติดตั้งดอกไม้
ดอกไม้นะครับ ก็ให้ลูกค้าไปเลยนะครับเนาะ
ได้
เดี๋ยวมัดหน้ารถไปเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีของขวัญของที่ระลึกนะคะ
แล้วก็
ฝากไว้ให้นะคะ เดี๋ยวใส่ไว้ให้ในรถลูกค้าเลยค่ะ ค่ะงั้นเดี๋ยวไปพบกันที่ทางขึ้นเทรลเลอร์นะคะ
โอเค ครับเดี๋ยวเจอกันเลยไปแล้วครับ
สวัสดีค่ะโจค่ะมิซูเอ็นทีค่ะ
ครับแล้วก็มิตซู SuperPro นะครับ
ค่ะ อันนี้เราก็มาอยู่ที่ไหนแล้วคะพี่ก๊อฟตอนนี้
ตอนนี้เราอยู่นะจุดส่งรถนะครับที่ร่มเกล้านะครับ
ค่ะ อ๋อจุดส่งรถเทรลเลอร์ที่ร่มเกล้านะคะ เราก็มาส่งตอนเดียว 4 wheel นะคะ ที่จะลงใต้นะคะ ไปนครศรีธรรมราชให้ลูกค้า
สีเงินสวยๆ ถึงเทรลเลอร์เลยนะครับ ไม่แทบไม่กระดิกเลยนะโห
ใช่ เพราะเราอยู่ไกล <laughs> ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัว
<laughs>
ใบรับรถเนาะใบส่งรถเอกสารหลักฐานนะคะก็ถ่ายส่งไลน์ให้ลูกค้าเรียบร้อย
ก็มีเอกสารให้ นะครับก็รอรับอยู่บ้านเลยเนาะใกล้ๆถึงเดี๋ยวก็เขาจะโทรหาให้เองนะครับแล้วก็ออกมารับตามจุดนัดพบกันได้เลยเนาะนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ จริงๆใช้เวลาประมาณ1คืนนะคะ ถึงเลยเนาะ <laughs> ใช่
สบายๆเนาะแบบเหมือนออกเขาเรียกนะเหมือนโชว์รูมอยู่ใกล้บ้านเลยครับวันนี้
ใช่ ก็สามารถขึ้นเทรลเลอร์ไปทั้งสะดวกสบายประหยัดเวลาแล้วก็ปลอดภัยแน่นอนด้วยนะคะ
ทีนี้วันสองวันก็คงถึงแล้วเร็วๆแป๊บเดียวเองนะครับ
ใช่ใช่ ค่ะ
โอเคเนาะแล้วก็
ค่ะยังไงถ้าอยู่อย่างที่บอกเนาะจะอยู่จังหวัดไหนก็ได้นะคะ ทั่วไทยเราสามารถบริการส่งเทรลเลอร์แบบนี้ได้นะคะง่ายๆเลย
ได้ถ้าไม่ไกลเกินไปเราก็ส่งให้ถึงที่ด้วยนะครับ
ใช่
เนาะบริการถึงตัวเลยนะครับ
<laughs> ค่ะ
โอเคนะครับ
ยังไงเดี๋ยวไว้พบกันคลิปหน้านะคะ จะมาส่งรถไปที่ไหนอีกนั้นรอติดตามนะคะขอบคุณค่ะ
ครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย